วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับชมชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์สำหรับรถ ISUZU MU-X วันนี้ครับเป็นฤกษ์ดีที่พี่เจ้าของรถเพิ่งรับรถในช่วงเช้า และก็นัดหมายครับกับทาง Overhorn Sound บางกะปิของเราในการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงใหม่ก่อนที่จะนำรถไปใช้งานในชีวิตประจำวันครับวันนี้ครับผมขอแนะนำในการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงใหม่ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดพร้อมทั้งคุณภาพเสียงที่จัดเต็มครับเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ครับอัปเกรดชุดลำโพงใหม่นะครับเลือกใช้สินค้าของแบรนด์ JBL โดยชุดลำโพงเซตนี้เป็นการอัปเกรดติดตั้งเข้ากับช่องแต่งเดิมของตัวรถทั้งหมดครับเมื่อติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะดูเรียบร้อยและให้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นจากการที่เราได้ชุดลำโพงที่มีสเปคที่สูงมากยิ่งขึ้นและคันนี้ยังไม่หมดนะครับนอกจากเทคโนโลยีตอนนี้ครับต้องมีระบบ DSP ติดตั้งมาอยู่ภายในรถของเราวันนี้ครับเราเลือกใช้ Integrate ที่มาพร้อมกับตัว Active Subwoofer และระบบ DSP Built-in มาให้พร้อมกันภายในตัวแบบนี้เลยและยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Amplify สำหรับการขับชุดลำโพงชุดใหม่ให้ได้กำลังขับที่สูงมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งรายละเอียดเสียงที่ดีและเลือกใช้ Active Subwoofer with DSP ที่มาพร้อมกับเบสขนาด 10 นิ้วครับและใช้การปรับจูนด้วยเทคนิคของทาง Overhorn Sound บางกะปิเพื่อให้คุณภาพเสียงที่น่าฟังในสไตล์ของ SQ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกชุดเครื่องเสียงเซตนี้สำหรับรถ ISUZU MU-X กันเลยครับ บนคอนโซลหน้ารถสำหรับรถ ISUZU MU-X คันนี้เขาจะมีช่องสำหรับการใส่ชุดลำโพงดอก tweeter ขนาดเล็กมาให้แบบนี้ครับเราก็เปลี่ยนเอาตัวชุดลำโพง tweeter ใหม่อัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้นใส่เข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถได้พอดีเลยครับ วันนี้เราเลือกใช้ชุดลำโพง Coaxial นะครับซึ่งเป็นเซตในการอัปเกรดของรถ ISUZU และคันนี้ครับเราเลือกติดตั้งเข้ากับแผงประตูด้านหลังของรถ ISUZU เรียบร้อยแบบนี้เลยโดยข้อดีของการเลือกใช้ชุดลำโพงเซตนี้ครับการอัปเกรดชุดลำโพงใหม่ลำโพงเขาจะมีดอกลำโพง tweeter มาให้อยู่ที่ตรงกลางของลำโพงวูฟเฟอร์ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังได้ยินรายละเอียดเสียงที่มีความต่อเนื่องกันมากขึ้นครับตั้งแต่ย่านของเสียงเบสเสียงกลางและเสียงสูงที่เป็นเสียงแหลมนั่นเองครับให้ความใสที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแบบคันนี้และติดตั้งคู่กันกับแผ่นซับเสียงซึ่งจะช่วยเสริมประสิทธิภาพการเก็บเสียงและตอบสนองให้ลำโพงวูฟเฟอร์นั้นทำงานย่านเสียงเบสได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เลือกอัปเกรดพลังเสียงเบสใหม่ทั้งที เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ Active Subwoofer with DSP คันนี้เราติดตั้งเบสขนาด 10 นิ้ว ที่มาพร้อมกับ DSP Built-in มาให้ภายในตัว ซึ่งภายในนะครับจะมาพร้อมกับ Amplify Class D ที่สามารถขับตัวลำโพงดอก Subwoofer ขนาด 10 นิ้ว และยังส่งกำลังขับที่เพียงพอไปหาตัวชุดลำโพงใหม่ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง 4 ประตูได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยของระบบไฟครับ คันนี้เราก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยครับ ด้วยการติดตั้งระบบสายไฟใหม่ที่มีการเดินจากตัวแบตเตอรี่ขั้วบวก และติดตั้งฉนวนติดตั้งชิลด์ป้องกันในเรื่องของการขีดข่วนที่จะมากระทบกับตัวสายครับ และตัวฟิวส์ตัวนี้ครับก็เป็นสะพานไฟอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการ protect หากมีการลัดวงจร ตัวฟิวส์ตัวนี้เราได้ออกแบบและดีไซน์ตัวเพจขึ้นมาใหม่ เพื่อมารองรับและการวางในมุมองศาที่ถูกต้อง ไม่ให้ตัวฟิวส์ตัวนี้เกิดการสั่นไหวในขณะที่เราใช้งานครับ มีความเรียบร้อยและปลอดภัยไปพร้อมๆกันครับ ข้อดีของการติดตั้งระบบ Subwoofer ที่มี DSP อยู่ภายในรถครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งย่านความถี่เสียงของลำโพงแต่ละชุด ให้เข้ากัน match กันกับตัว Subwoofer มากยิ่งขึ้น และที่ Overhorn Sound บางกะปิเรายังใช้เทคนิคในการวัด RTA นะครับในการวัดย่านความถี่เสียงต่างๆ ที่ขาดหายไปในสัญญาณความถี่จากต้นทางให้ได้เสียงที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ได้ยินบรรยากาศในการฟังที่ดีมีเวทีเสียงที่เปิดกว้างแบบคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันเลยครับ
My voice just faded in the night. I gave you all the tender truth, but tender couldn't win the fight. Yes, so I sang two souls.
ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถ Isuzu Mu X อีกหนึ่งคันนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรด system แบบนี้ และต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาที่ Overhorn Sound บางกะปิของเราได้นะครับ location ติดถนนใหญ่เสรีไทย 33 ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ